ยั่วๆค่ะ น้ำพริกมะม่วงผัดนะคะ วันนี้เอามะม่วงเบา จากแม่ที่ส่งมาให้จากทางใต้ มาผัด นี่ค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ ชิมดูนะคะ เก็บไว้กินได้นานเลยค่ะ ตอนนี้กำลังจะทำไข่เจียว จะทำไข่เจียวร้อนๆทานกับน้ำพริกนะคะ ทำไข่เจียวร้อนๆทานกับน้ำพริก ตีไข่เจียวร้อนๆ แล้วก็ใส่ ว้ายตายหล่น ไข่หก แล้วก็จะใส่กระเทียมเจียวลงไปก่อนในน้ำมัน กับข้าวง่ายค่ะวันนี้ ส่วนเรามีบะหมี่แล้ว นี่ทำให้คุณผู้ชายเนี่ยเห็นไหมเจียวเสร็จแล้วก็ น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ ไข่เจียวร้อนๆ ข้าวเหนียวหาย ไข่เจียวร้อนๆค่ะ ไข่เจียวร้อนๆ ไข่เจียวร้อนๆ อร่อย อร่อย น้ำมันมันลอยทอดไอ้นั่นเมื่อวาน ทอดไข่นี่แหละ แต่ทอดไข่ทำ แต่น้ำมันที่นี่ใช้แค่สองครั้งนะคะ จะไม่ใช้เกินไปกว่านั้น เพราะมันไม่ชอบน้ำมันค้าง แต่นี่เมื่อวานมันทอดไอ้ไข่อะไรนะเขาเรียก ดูสิอ๋อไข่เค็ม มันก็เลยเสียดายน้ำมัน ดูก่อนนะคะ มันฟูน่าทานก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยพลิกกลับ ไหมฝีมือไหมคะ พลิกกลับกรอบๆไข่เจียว อร่อยอร่อยค่ะวันนี้เราทอดไข่เจียวอร่อยอร่อยนะคะ เราทอดไข่เจียวร้อนๆทานกับนี่ น้ำชุบส้มม่วงเบาผัด มื้อเที่ยงค่ะ <laughs> มื้อเที่ยงนะคะ ไข่เจียวอร่อยอร่อย เมนูง่ายๆ ของ สว สำหรับเรา เรามีบะหมี่ <laughs> โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ